เครื่องอัดย้ำสายพ่นยาสายไฮดรอลิกหรือสายแอร์นะคะ สายโหดตัวใหม่แม่แรงหกตัน อ่ะสายสามชั้นนะคะ สายพ่นยาสามชั้น ตัวนี้ แปดจุดห้า สิบสี่ มิลนะคะ วัดปอกได้ สิบห้าจุดเก้า นะคะ สิบห้า ตีว่า สิบห้าจุดเก้า มิลนะคะ ลองใส่เครื่องนะคะ นี่นะคะ อัดแล้ว ไม่ได้นะคะ รูมันจะเล็กสุดนะคะเนี่ย ปากฟันของเครื่องอัดย้ำสายนะคะ ไม่ได้นะคะ รูสิบห้า สิบหกมิลอะตีสิบหกมิล ไม่ได้นะคะ อัดไม่ได้ โอเค รูเล็กสุด อ่ะ รูเล็กสุดนะคะ ต้อง สิบหกมิลขึ้นไป รูเล็กสุดเนี่ย วัดให้แล้วนะคะ สิบหกมิลนะคะ ปอกต้องมีความโตกว่า สิบหกมิลนะคะ ถึงจะอัดได้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ วิดีโอที่สองนะคะ สายพ่นยาทาคาร่าหนาเจ็ดชั้นนะคะ เราจะลองอัดย้ำสายให้ดูนะคะ วัดปอกรอบนอกก่อนดิ อ่ะ วัดปอกรอบนอกนะคะ ปากของเครื่องอัดเล็กสุด สิบหก มิลนะคะ ตัวปอกนี้ สิบเจ็ดจุดสาม มิลนะคะ ใหญ่กว่ากีบเครื่อง อ่ะ ลองอัดเลย กีบเครื่องอัดนะคะ เล็กสุด สิบหก มิล ปอกของสายยางใหญ่ สิบเจ็ดจุดห้า มิลนะคะ นี่ค่ะ ลองอัดย้ำสายแล้ว นี่กีบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนาแน่น ได้ต้องสามชั้นนะคะ นี่ แบบนี้ วางลงกับปากข้างบนอ่ะ นี่นะคะ อัดดีอยู่แน่น ด้วยแม่แรง หก ตันค่ะถ้าลูกค้าไม่พอใจก็สามารถใส่แล้วก็อัดรอบสองได้นะคะ อ่า นี่นะคะ เอานิ่งๆ อ่า นี่ค่ะ อัดรอบสองแล้ว ก็จะได้หลายชั้นแน่นกว่าเดิมนะคะ ด้วยเครื่องอัดย้ำสายสายโหด แม่แรงหกตันค่ะ ต่อไปสายใหญ่ขึ้นมา ไซส์ สิบห้าคูณยี่สิบสอง มิลนะคะ ก็ประมาณสายหนึ่งนิ้วได้ไหม อ่า ปอกรอบนอกนะคะ ไซส์ ยี่สิบห้า มิลนะคะ ยี่สิบห้า มิล อ่ะ ลองอัดย้ำสายดู